งครามได้เริ่มต้นแล้วครับ สงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ผมไม่รู้ครับว่าคุณเป็นใคร คุณไปตามลูกพี่มึงมา เดี๋ยวนี้ครับ ตามเลยครับ มาเลยฮะ สงครามมันเกิดขึ้นแล้วครับ ตอนเนี้ย ผมบอกเลย และผมเนี่ย เล่นสไตล์แบบประหยัดตังค์นะ มาแล้วครับ มากันแล้วครับ ตอนนี้ เขาไปเรียกลูกพี่มาแล้วฮะ มาเลยครับผม เราก็มีกัน2ตัวนะครับ ตอนนี้ ก็คือ สุดๆนะครับ เราไม่เน้น ซื้อเกิดนะครับ คือเราเน้น ตายเกิดเอาครับ คือจนกว่าลูกพี่เขาจะเข้ามานะ ก็ เราก็ยังได้น้ำได้เนื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกพี่เขามาเนี่ย เราก็อาจจะเกิดบ่อยหน่อยครับผม แต่ผมคิดว่าน่าจะยังไม่มานะครับ เพราะว่าบางคนขึ้นบ้านบอสแล้วเนี่ย ตีบอสจนเหลือสัก 30-40 หลอดเนี่ย ก็ยังมาไม่ได้นะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ต้องตีบอสให้ตายก่อนแล้วค่อยมาเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ปล่อยน้องๆ โดนเขาเรียกอะไร มาแล้วครับ มาแล้วบอสเขามาแล้ว ลูกพี่มันมานะครับ แต่เราไม่สนครับ เราหัวตัวเล็กครับผม เราก็เกิดบ่อยมาเขาเรียกอะไร แค่เกิดบ่อยบ่อยหน่อยนะครับผม ไม่ซีเรียสนะครับ แล้วอย่างที่บอกครับว่า top เซิร์ฟเล่นเป็นธนูด้วยนะครับ ซึ่ง damage DPS หรือ PVP เนี่ย ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เนาะ ต่อให้พลังนำเยอะก็ยัง burn damage ได้ช้านะครับ ตอนนี้เราออกมาแล้วนะครับผม เราจะไปป่วนบ้านบอสต่อ บอสโลกนะครับ บอสโลกเงียบครับ ไม่มีอะไรครับ เราก็จะประมาณนี้ครับ วนเวียนอยู่เนาะ อันนี้ก็ได้น้ำได้เนื้อนะครับ เมื่อกี้นี้เรียก VIP 4 เนี่ย ลงมากันค่อนข้างเยอะนะ ไป เราเจออีกแล้วครับ เลือดลดไป เราลุยครับ อันนี้ก็เป็นสีสันนะครับ แห่งวงการ นะ ก็เดี๋ยว น่าจะเรื่อยๆทั้งวันนะ วันนี้จะเป็นคอนเทนต์ ตีกันนะ แต่ผมไม่เข้าใจว่า ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่มีให้ผมพิทักษ์บ้านเลยวะ ผมงงว่ะ ปกติถ้าพิทักษ์บ้านเนี่ย ผมจะได้แต้มเวลาไปตีอะ เวลาไปตีคนในนั้นนะ ก็งงว่าทำไมไม่มีพิทักษ์บ้านนะครับ ไปครับ ผมอยากเกิดแรกว่ะ จริงๆนะ แต่มันไม่ได้อะไรไง ก็ไม่เป็นไรครับผม ให้ลูกพี่เขามากันเยอะๆฮะ เหมือนจะว่างกันนะตอนนี้ ไอเราก็พลังน้อยซะด้วย ถ้า135ก็ยังได้น้ำได้เนื้อกว่านี้นะครับ หัวกิวเขาเนี่ยไป150แล้วครับเวล ตอนนี้เราก็น่าทำอะไรไม่ได้นะครับผม เพราะว่าคนเยอะเกินว่ะ ก็ดีครับ ฝึกเขาเรียกว่าฝึก ความสามัคคีนะ ไม่เป็นไรหรอกครับ เขามีเวลาเฝ้าทั้งวันหรือเปล่า ผมเซ็งว่ะ มันไม่มีพิทักษ์บ้านอะ แสดงว่า คือเซิร์ฟ ไอ้สำนักผมมันเปิดวันที่2 วันแรกมันไม่ได้เปิด มันก็เลยไม่มีชื่อขึ้นที่บ้านตรงเนี้ย เห็นปะ มันมีชื่อขึ้นแค่บ้านเดียว มันก็เลยแบบ เซ็งๆนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เอ้า เหมือนจะมีครับ เหมือนจะมี ไม่รู้พวกกันหรือเปล่าครับ ไปก่อนแล้ว พวกกันไหม พวกกันไหม พวกกันครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เจอกัน EP หน้าเนาะ เผื่อจะมีอะไรที่มันดูเดือดกว่านี้นะครับ